อยากจะตาย
เพื่อนกับน้องกูไอ้สัตว์
โอ้ไม่สักเกลียดหมดเลยอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไปมามาเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
กับอาจารย์ได้นะ
ใครวะเนี่ยโอ้โหเกือบยิงอะ ใครตกใจหมดเกือบยิงอะกู
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันมากันก็ขึ้นนี่เฮ้ยลงข้างๆเว้ยมามาดูดูดู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้มันติดบังเกอร์ทำไมวะ เหี้ย หลับขาขึ้นยิงบังเกอร์เอาเพื่อนยิงบังเกอร์อยู่ เอ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยอย่ายิงเพื่อนเอ้ยอย่ายิงเพื่อน
ล่วงไอ้ควาย
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิงเพื่อนกันอย่ายิงดิควายยิงเพื่อนทำไมวะ ใครมาใครมา เพื่อนเพื่อนที่เดิมเพื่อนที่เดิม ใครมาตามบังเกอร์วะเหี้ย ฟังพวกนี้เพื่อนฟังพวกนี้ ไอ้เพื่อนกระตูกู
เฮียมีดแล้ว มีดเด้ เจ้าผมเจ้า หรือเจ้า หรือเจ้า
แอดไม่เริ่มสักทีวะเหี้ยแอดคุยพ่อตายแอด
ไอเบนไอเบนมาไอเบน อืม โอ้โหเย็ดแม่ เขาให้มาโนรีเลือดมามึงเอามาทำไม ไอ้เพื่อนยิง
เอาเพื่อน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 ขอโทษ
เพื่อน เพื่อนทำไมเพื่อน
กลัวอะไรเฮียยิงมันไปเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ปอนควาย
แต่สาม
ไอ้ปอนควาย ปอนควายปอน
เอ้ยอด
ปากเป็น อ้าวเพื่อนยิงกูอีกแล้ว
โอเค มือไม่เหลือ
เพื่อนหรือจะเอาอ่ะได้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ได้มาดิเฮีย
ขอโทษขอโทษ
ยิงกูเฉยเลย
ขอโทษผิดแล้วผิดแล้ว
ได้ไปหนึ่งไอ้เพื่อนเป็นแล้วใครเป็น
เพื่อนเป็นไร
กูอะไรเบน
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อน
ใครเป็นเพื่อนบ้าง
กูอะไรเบน
กูเพื่อนกู โอ้เพื่อนกูไอ้แบบไอ้เหี้ยนี่จะพลาด
กูอะไรเบนกูอะไรเบน ไอ้กู
เหี้ย เพื่อนกู
เยอะ
มึงมึงมึงง่วงนอนมึงหลับแล้วเหรอ
มันยิงหัวกูเข้าไปทุกเม็ดเลยวะโปปะเนี่ย อะไรมึงอะไรมึง
เพื่อนเพื่อนเราเราจะไม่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 เป็นศัตรูกัน
ป๊อปเป็นไรป๊อป
เราจะไม่ไม่เป็นศัตรูกัน
กูกูกูเองกูเองกูเองอย่า
เราเบื่อแล้วเบื่อแล้วไอ้คนเกิดคนเกิด นี่คนเกิดคนเกิด เพื่อนมาเข้ามันเพื่อนเราเป็นมั่งแทนเราเป็นมั่งแทน ไอ้เพื่อนสวยสวย
เย็นแม่เอ้ยโอ้ย
เพื่อนตาย
ฆ่ามั่วเลยดีกว่าแม่งแบบสับสนว่ะ
เพื่อนตาย
สภาพมันฟักเกอร์
ตายเพื่อนตาย
สภาพมันฟักเกอร์
ไอ้เพื่อนอยู่ไหนวะ
เพื่อนตาย
เด็ก
อยู่แถวนี้แหละไอ้เชี่ยเต่าไอ้สัตว์
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
รอดเลย เฮ้ยเจ็บแม่งขี้ฮี ไอ้ขี้ฮีไอ้
เพื่อนมาเพื่อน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 อยู่ไหนวะ
แอบก่อนนี่แอบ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  แอบไม่เห็นกูไม่เห็นกูนี่ เจอคือซุก พี่แม่โอ้ย
เพื่อนเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามา
แม่
ระวังเพื่อนเพื่อนเพื่อนหลังนะ หลังนะไอ้กูเองกูเองอย่ายิง
เอาบอกศัตรู ขึ้นก่อนขึ้นก่อนก่อน โชว์
เพื่อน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 
ใจ
เลย ตัวตีตัวตี
แหม ไอ้สัส ได้เจอกู
แตกมึง
ไอ้
เออเพื่อนเราเราเพื่อนกัน
ไอ้ปอน
หัวอะไร
เพื่อนกันเราเพื่อนกัน
โอ้ยโอ้ยโกที ทีโกทีโกเฮ้ยเย็นแม่
อ๋อ
ซันเดโก้เหรอซันเดโก้เหรอ อ้าวหลุดเลย หลุดหลุดหลุด โอ้ยไม่โดนเลย ต้องไปโขกไกลๆแล้ว ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปกู ป๊อปกูป๊อป แบบโลกเลย ยิงเลยยิงเลย อ้าวอ้าวโอ้โหไอ้ปอน sniper ไอ้ปอน
แตกไปหนึ่ง เลยไอ้อโหลเขาเรียกกูเรียกกูทำไมไอ้กะลี
อ้าวมึงด่ากูทำไมลิ
กูไงบอลนะคุย
กูวิ่งไปเฉยๆ
ฮะ
กูจะวิ่งมายิงมึงเฉยๆ
อะไรนะ
พ่อ
แรงแรงนั่งๆเลย พอกันเลย
กูเพื่อนกูมันจะบอกกู ไอ้บอลใจนึกใจก่อน อุ้ยไอ้ลักกี้ลูฟี่ ครับ
ให้เพื่อนเออ เริ่มเกมแล้วเริ่มเกมแล้วอะโหลเริ่มเกมแล้ว
เจอกันเจอกันเจอกัน
เอาตัว